เริ่มเลยใช่ไหม
ให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยค่ะ
โอเคครับ ชื่อแอร์นะครับ กิติพล ปานพรหมมาศครับ เป็น founder จาก handexp.com ครับผม คำถามแรกนะครับ น้องหวานนะครับผมหวานก็อยากจะให้ช่วยเล่าเกี่ยวกับ handexp หน่อยค่ะ handexp นะครับเป็นเว็บไซต์การเรียนงานคราฟต์งานฝีมือนะครับออนไลน์ครับที่เรารวบรวม mentor ผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานคราฟต์งานฝีมือมาเปิดคลาสออนไลน์กับเรานะครับผู้เรียนนะครับสามารถลงทะเบียนเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์เรียนที่ไหนเวลาไหนแล้วก็ได้นะครับแล้วก็สามารถทบทวนได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นคำถามที่ 2 จากน้องไม้นะครับอยากจะให้เล่าที่มาของ handexp นะครับก็ handexp นะครับจริงๆ เริ่มต้นมาจากที่ตัวผมเองนะครับได้ไปสอนงานคราฟต์งานฝีมือในสตูดิโอต่างๆนะครับแล้วก็เราพบว่ามีpain point นะครับของ คนที่มาเรียนงานคราฟต์งานฝีมือคือ จะต้องนั่งรถนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเรียนงานคราฟต์ในสตูดิโอต่างๆในกรุงเทพนะครับเราก็เก็บ pain point นี้ครับมาพัฒนาครับมาเป็นการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับต้องเดินทางมาครับก็สามารถเรียนงานฝีมือออนไลน์ได้ที่บ้านครับรวมถึงมีอุปกรณ์ส่งตรงถึงบ้านด้วยนะครับเป็นที่มาของโปรเจกต์ handexp ครับต่อไปคำถามจากน้องหวานนะครับว่าทำไมต้องชื่อ handexp นะครับจริง Hand มันแปลว่า Have a nice day ครับก็คือเป็นวันดีๆด้วยแล้วก็แปลว่ามือเป็นงานทำมืองานคราฟต์ด้วยนะครับครับผมต่อมาอีกคำถามนะครับผมจากน้องนาน่าเนาะนาน่าก็ถามว่ากระแสตอบรับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็โปรเจกต์เราเริ่มต้นมาประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาปัจจุบันเราก็มีนักเรียนเข้ามาเรียนอย่างต่อเนื่องครับก็ตอนนี้เราก็เป็น community หนึ่งที่มีกิจกรรมมีเกมให้เล่นต่างๆนานาใน Facebook ของ handexp ตลอดด้วยยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับผมเป็นคำถามสุดท้ายครับจากน้องหมิวเนาะอยากให้พี่แอร์ฝากอะไรเกี่ยวกับ handexp ก็ฝากด้วยครับเว็บไซต์ handexp.com นะครับเป็นเว็บไซต์การเรียนงานคราฟต์งานฝีมือออนไลน์ของคนรุ่นใหม่นะครับก็ปัจจุบันนี้เรามีคอร์สให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะครับไปสามารถลงทะเบียนเรียนได้และมีทั้งงานเรซินงานไม้งานปั้น งานวาดครับมีหลาย ๆ อย่างก็สามารถไปลงทะเบียนเรียนได้นะครับมาสร้างประสบการณ์ดีๆกับ handexp.com กันนะครับผม คอร์สที่ขายดีที่สุดนะครับที่นักเรียนลงทะเบียนเรียนเยอะที่สุดก็จะเป็นคอร์สการทำเรซินดอกไม้นะครับของ Mentor View มีนักเรียนมาเรียนอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ handexp ด้วยครับ